มา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามน้องนะคะ มาทำรีวิวให้กับป้า คุณป้าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนงเยาว์ค่ะ
อ่า คุณป้านงเยาว์อยู่ที่หมู่บ้านบึงนครนะคะ
หมู่บึงนคร หมู่ หนึ่ง บึงนคร
ค่ะ คุณป้ากินกาแฟแม่มดของเรามากี่กล่องแล้วคะเนี่ย
กล่องนี้กล่องที่ห้าเนาะ
กล่องที่ห้าแล้วใช่ค่ะ แล้วคุณ
ห้าป่ะ ห้า
ค่ะ แล้วคุณป้าได้อะไรจากการกินกาแฟแม่มดบ้างคะ
อันดับแรกก็คือมันปวดหัวเข่าอยู่ แล้วมันหายปวดหัวเข่าเนี่ย
ค่ะ
เออ แล้วก็ ตอนอื่นก็มองไม่เห็นเนาะ จะแบบ แบบจะเป็นยังไง แต่ว่าหัวเข่าเนี่ย ไขข้อเนี่ยดีแน่
ค่ะกากาแฟของเราเนี่ยจะมีสมุนไพรสกัด ยี่สิบสอง ชนิด เขาจะไปซ่อมแซมตัวไหนที่จะหนักเขาจะไปซ่อมตัวนั้นก่อนค่ะ แต่ถ้าเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆปรับร่างกายของเราให้ดีขึ้นนะคะป้า
อ๋อ
อ่า พอดีป้าได้คำแนะนำกาแฟแม่มดมาจากใครคะเนี่ย
ใครล่ะ มีหลานสาว ชื่ออะไรวะ
ไข่หวาน
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อไผ่หวาน
ไผ่หวานเหรอ
ค่ะ
อ่าถือว่าคุณป้าโชคดีมากเลยนะคะ กาแฟของเรานี่มาช่วยผู้คนได้มากเลยค่ะ
โอ๊ยเขาบอกนานแล้ว เขาให้กินนานแล้ว ไม่เชื่อ
ไปกินครั้งแรกที่ที่วัดเนาะ
ใช่
ไปเต้นนานนะ
เออที่จริงมันปวดหัวเข่าอยู่วันนั้นน่ะ
ไปเต้นหน้าเขา ไม่ได้กินเจ้า
พอกินเข้าไปแก้วหนึ่งพอดีพวกมาเจอเขากำลังแห่กฐินอยู่ เขาดึงไปเต้น
เออ
โอ้ เต้นได้
เต้นได้
จบงานเลย
อืมเห็นไหม
ว่ามันทำไมไม่ปวดวะ
นั่นแหละลืมลืมปวดเลย
ใช่กาแฟของเราเนี่ยไม่ใช่กาแฟทั่วไปคุณป้าเพราะเป็นกาแฟที่เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมอ่ะจะมีสมุนไพรมีตังถั่งเช่ามีหลินจือ
เออ อืม
มีเกากี้กินไปแล้วมันจะไปซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอจะทำให้ป้ามีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเขาเรียกว่ากาแฟลดโรคค่ะมันไม่ใช่ยาแต่เป็นกาแฟลดโรคจริงๆค่ะ
เออ เออแต่ความดันเนี่ยที่จริงอะ
ปกติไหมคะเป็นไงบ้าง
มีโรคประจำตัวอยู่
อ๋อมีโรคประจำตัวด้วย
มีโรคประจำตัวคือความดันนะ ไขมัน
จ้ะ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองโป่ง หมอ หมอเข้า เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเขาบอกว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว คือมันโป่งทั้งเส้นแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เอ่อ ก็เขาก็เลยให้กลับมาซื้อไอ้ที่ตรวจความดัน
อืม
ก็มาไว้ตรวจที่บ้าน มันก็
ค่ะ
มันก็ตรวจแล้วมันก็ปกติทุก ทุกครั้งเลยที่ตรวจอะนะ
แต่เมื่อก่อนหน้านี้ไม่ปกติใช่ไหมคะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ก็แบบว่ามันก็มีการเวียนหัว
อืม
อืม
ที่ปกตินี่ตั้งแต่กินกาแฟของเราใช่ไหมคะหรือว่า
แต่
ใช่ค่ะใช่
โอ้
เข่าก็ไม่ปวด
อ๋อเห็นไหมแค่นี้เขาเรียกว่ากาแฟบุญเนี่ยกาแฟที่ช่วยผู้คนค่ะ
นะ ไม่ไม่ไม่รู้ล่ะว่ามันจะเป็นไร แต่ว่าหัวเข่าที่ปวดถึงขนาดไปฝังเข็มเลยนะ
โอ้โห
เออไปฝังเข็มมา แล้วมัน มันประมาณว่าแย่เลยลงเตียงนอนน่ะ เข้าห้องน้ำนี่ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ต้องคลานเข้าห้องน้ำเลย
ป้าชูกล่องให้หนู
อ๋อ
อืมนี่ค่ะ
ดูหน่อยอ่านี่ค่ะ
อ่าอ่า
อ่าป้าป้า
อืม
confirm เดี๋ยวป้าทานตัวเนี้ยดีขึ้นอืม
ดีค่ะ ดี ดีมากเลย อันเนี้ย
ลองแนะนำเพื่อนๆใครที่สนใจอยู่ละแวกนี้
อ๋อ ก็ยัง ก็ไม่ได้ไปแนะนำใครนะ อยู่แต่บ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้าเสียมรู้ไหมว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ฮะ
หน้าป้าเสียมอ่ะหน้าป้าเสียมมาใส่ฟาวันนั้นที่เรามา
ไม่รู้